สวัสดีทุกคนคลิปนี้ชิ้นดำดูแลยังไงดีนะครับ อย่างที่เห็นรถผม นี่ก็ใกล้จะสามปีแล้ว แต่ก็ยังดูแลยังดีอยู่นะครับ หลักๆน้ำยาที่ดูแลชิ้นดำผมก็มีอยู่ สามสี่ อย่างนะครับ วันนี้ก็เลย มาทำการเปรียบเทียบให้ดูเลย คือผมมาลองใช้หมดทุกอย่างเว้ย อะไรที่มันที่มันดี ผมก็จะลองใช้หมดนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ มี สาม เอ็ม มี NaxPro มี Liquimoly แล้วก็มี WaxOne WaxOne กับ Waxy นี่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นเห็นชิ้นดำผมไหม มันก็ยัง ยังสดใหม่อยู่เนาะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองมาลองกับชิ้นเนี่ยนะครับ มันคือชิ้นที่ซีด ดูแลยังไงมันก็ซีดนะครับ ถึงไม่จอดตากแดดมันก็ซีดเพราะว่ามันโดนความร้อนนะครับ มันโดนความร้อนจากท่อด้วยนะ แล้วก็ เกี่ยวกับ อ่าแสงแสงน้ำโดนอะไรโดนฝนโดนอะไรก็แล้วแต่นะครับ บริเวณเนี้ยนะครับ ไอ้กันร้อนฝั่งกันร้อนเนี่ยมันจะซีดที่สุด แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดูทั้งสี่ตัวเลย ส่วนใหญ่เขาจะแถมเป็นสีดำกันมาใช่ไหมฟองน้ำอ่ะ อ่าวันนี้ผมจะใช้เป็นฟองน้ำสีนี้นะครับ สีเหลืองแล้วก็จะตัดแบ่งเป็นสี่ชิ้นนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำยามันปนกัน จะมาเทสให้ดูว่า จะใช้กับชิ้นที่ซีดที่สุดอะแล้ว ตัวไหนมันจะเป็นยังไง โดยบทสรุปเดี๋ยวผมจะมีให้ท้ายคลิปนะครับว่า สี่ตัวเนี้ยนะครับ ตัวไหนมันเหมาะกับอะไร เราจะมาเริ่มกันที่ สาม เอ็ม เลย สาม เอ็ม ตัวเนี้ยผมเพิ่งทำรีวิวไว้นะครับ มันใช้ทายางก็ได้นะครับ ทายางก็ได้ สาม เอ็ม นี่มันจะออกเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำขาวๆแบบนี้นี่ เนื้อของน้ำยามันจะเป็นเป็นน้ำอะนะครับ ไม่ใช่ครีมนะครับ เป็นน้ำขาวๆเนี่ยทาไปก็ จะให้ความรู้สึกประมาณนี้นะครับ ผมเลือกชิ้นนี้เพราะว่ามันมันมันซีดที่สุดแล้วในรถผมนะ คือแล้วก็เชื่อว่าในรถทุกๆคันของเพื่อนๆหลายๆคนก็ชิ้นนี้แหละมันน่าจะซีดที่สุดเพราะมันโดนแดดง่ายที่สุด แล้วก็ยังโดนความร้อนจากท่อด้วยนะครับ นี่ใช้แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้คือ สาม เอ็ม นะ สาม เอ็ม คือตัวแรก ตัวตัวต่อไปนะครับเป็นของ Nippon Paint เป็น NaxPro นะครับ อันนี้เขาเป็นลายผลิตใหม่เกี่ยวกับการดูแลพวก รถยนต์นะครับ ปกติ Nippon Paint เขาจะทำเกี่ยวกับสีใช่ไหมอ่าสีพ่นรถหรือสีทาบ้านอย่างเดียว ตัวนี้จะเป็นน้ำเลย เนื้อจะเป็นน้ำแล้วก็เป็นน้ำใสๆเลยนะครับ อ่าดูกันตัวที่สอง ผมจะเว้นช่องให้เป็นสีสีที่มันซีดอยู่ด้วยนะ ขี้เกียจเอาสกอตเทปมาแปะ ผมหาสกอตเทปไม่เจอเรื่องของเรื่องอ่ะ แล้วก็เพื่อนก็เปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับ ก็จะเว้นช่องว่างไว้ตรงนั้นหน่อยหนึ่งให้มันให้มันได้เห็นข้อเปรียบเทียบอ่ะว่า ใช้กับไม่ใช้เป็นยังไงแล้วแต่ละอันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ของ NaxPro นะครับ อันที่สองนะครับ ก็จะประมาณนี้นี่ เห็นไหม NaxPro จะดูเข้มๆกว่าเห็นไหม สดๆอ่า ประมาณนี้นะครับสองตัวผ่านไป สาม เอ็ม กับ NaxPro ตัวต่อไปตัวแพงนะครับ ตัวนี้ตัวแพงที่สุดเลยนะครับสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ Liquid Moly ผมผมนี่เป็น fanboy ของ Liquid Moly น้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรก็แล้วแต่ใช้หมด ยกเว้นแว็กนะครับแว็กไม่ได้ใช้แว็กใช้ของแม็กวายอ่าตัวนี้จะเป็นน้ำแบบครีมนะครับ ขาวขุ่นนะครับ อ่านี่ทาลงไปนะครับ ล็อกที่สามนี่จะเป็นของ Liquid Moly นะ เดี๋ยวทาแล้วก็ทิ้งไว้สัก อ่าสักชั่วโมงนึงก็ได้นะครับ ไม่ได้เอาไปใช้งานนะครับบางเพื่อนๆบางคนบอกว่าลองไป test ขับให้ดูหน่อยแล้ว อันไหนฝุ่นเกาะเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะไม่มีเวลาไป test ขับ แต่ว่าผมใช้มาหมดแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าตัวไหนฝุ่นเกาะเยอะสุดนะครับ ส่วนตัวไหนไม่มีฝุ่นเกาะไม่มีนะครับ ไม่มีอย่าไปเชื่อนะครับ ยังไงฝุ่นแม่งก็เกาะนะครับ ถ้าทาพวกเนี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกยางดำหรือชิ้นดำเนี่ยทายังไงก็ฝุ่นเกาะนะครับ ยังไงก็มีฝุ่นเกาะนะครับ ใครบอกว่าฝุ่นไม่เกาะเนี่ยมันตอแหลนะครับอย่าไปเชื่อมัน อ่า เห็นไหม ความเข้มนะครับของทั้งสามแบรนด์ไล่มาจาก สาม เอ็ม นะครับ ตัวที่สอง NaxPro ตัวที่สาม Liquid Moly นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวที่สี่ WaxOne WaxOne กับ Waxy เนี่ย มันจะคล้ายๆแล้วก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า Waxy เนื้อเขาจะเป็นน้ำสีขาว ส่วน WaxOne มันจะเป็นครีม นี่ เป็นครีม แต่ว่าเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของ WaxOne กันบ้างว่า มันจะเข้มไหมนะครับ ทาไปนะครับ คือมีเพื่อนๆขอมาไงว่า อยากให้ลองเปรียบเทียบให้ดูก็ผมก็จัดให้นะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยแล้วอยากอยากให้เปรียบเทียบอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้ เดี๋ยวพอผมมีเวลาผมมีงบประมาณนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปนี่ อันนี้ก็จะ ดำๆเข้มๆหน่อยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะ ทิ้งมันไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้ว ค่อยมาดูว่าหลังจากที่น้ำยามันซึมเข้า เนื้อผิวพลาสติก หรือว่าระเหยไปแล้วจนมันเหลือแต่คราบน้ำยาเนี่ยนะครับ ที่มัน เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยเราออกไปขี่จริงๆเนี่ยมันจะเป็นสีแบบไหนนะครับ ก็จะให้ผมสรุปเลยไหมว่าแบบไหนยังไงนะครับ ก็ไอตัวที่ทาก็คือไล่ตามนี้นะ ตามที่เรียงไปเลยนะ แล้วก็มาดูนะครับอ่าเราผ่านไปแล้ว สีก็จะนี่ประมาณนี้ เห็นไหมจะเห็นตัวที่จะเห็นว่าตัวที่สองกับตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สองช่องที่สองน่ะเห็นไหม กับช่องสุดท้ายที่ทาก็คือ NaxPro ช่องที่สอง นะครับกับ WaxOne นะครับ WaxOne ช่องที่สี่จะดูดำเข้มนะครับดำเข้มกว่า นะครับ ส่วน Liquid Moly เนี่ย ตัวเนี้ยจะดูแบบ จืดๆ ตัวนี้ก็จะดูจืดๆ เห็นไหมอ่า บางคนบอกเอ้ย Liquid Moly แพงก็แพงทำไมจืดจังอ่าเดี๋ยวมันมีคำมันมี มันมีคำตอบนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ อันนี้ก็ดูประมาณนี้ก่อนนี่นะ ประมาณนี้เห็นไหมเห็นของ WaxOne กับ NaxPro นี่จะดำเลยเห็นไหม อ่ะทีนี้ พอมันดำที่สุดนี่แหละ มันก็คือฝุ่นเกาะเยอะที่สุดนะครับ ฝุ่นแบบเนี้ย ฝุ่นแบบเนี้ยนะครับ มันจะมาเกาะเยอะที่สุดก็จะมีของ WaxOne นี่แหละนะครับ ฝุ่นเกาะเยอะเลย พอสมมุติเราขี่ไปสักวันหนึ่ง แล้ววันรุ่งขึ้นฝุ่นเกาะเราเช็ดใช่ไหม มันก็จะซีดอ่อนลงมานะ อ่อนลงมาพอๆกับไอ้ของ Liquid Moly แหละนะครับ โดยรวมทั้งหมดอะฝุ่นเกาะหมดนะครับ แต่ตัวที่ฝุ่นเกาะน้อยที่สุดอะจะเป็นของ อ่า NaxPro นะ NaxPro คือ มันวัดไม่ได้ว่ะ เพราะว่าผมไม่ได้ขี่เท่ากันทุกวันไง สภาพถนนมันก็ไม่ได้ ไม่ได้นี่ทุกวัน แต่เท่าที่ที่เนี่ย คือถ้าเทียบกันนะสองตัวเนี้ย WaxOne จะจะเกาะเยอะสุดนะครับ แต่ว่าจะดูดำเห็นไหม แล้วก็ NaxPro อ่ะก็จะมีฝุ่นเกาะรองลงมา ส่วน Liquid Moly กับ สาม เอ็ม อ่ะฝุ่นเกาะพอๆกันนะครับ ทีนี้ ก็อยากจะบอกว่าถ้ารถของเพื่อนๆนะมันซีดแล้วเนี่ย คือขาดการดูแลไม่ได้ดูแลรักษาเนี่ยสองตัวนี้มันจะเหมาะนะครับ เหมาะกับการที่จะทำให้มันดูดำขึ้นมา แต่โดนน้ำแล้วไปไวมากนะสองตัวนั้นอะส่วนตัว สาม เอ็ม เนี่ยมันก็จะล่างๆหน่อยเป็นเกรด เกรดที่แบบว่าถูไถใช้ได้ราคาถูกปริมาณเยอะที่สุดเลยนะครับ กับราคาร้อยกว่าบาทนะครับสองตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ของ Liquid Moly ตัวเนี้ยนะครับ มันแพงที่สุดเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ดำที่สุดนะครับ เมื่อทาที่ชิ้นสีซีดนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันเอาไว้ปกป้อง มันไม่ได้เอาไว้ไว้ไว้ให้มันดำขึ้นมานะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเป็นรถใหม่ คุณควรจะใช้ตัวนี้นะ แล้วคุณก็จะดำแบบผมนะครับดำแบบผมแบบ ตรงนู้นนะ แต่ตรงเนี้ยที่มาทาคือมันอยู่ใกล้ท่อไง พอมันอยู่ใกล้ท่อแล้วมันมันซีด มันซีดดำมาก ก็เอาง่ายๆ อาจจะใช้ถ้าใครจะปกป้องนะครับ ก็ใช้ Liquid Moly ตั้งแต่รถใหม่ๆนะครับ ส่วนใคร งบน้อยไม่เคยปกป้อง ไม่เคยดูแล ก็ไป NaxPro ก็ได้นะครับ NaxPro หรือ สาม เอ็ม ก็ได้นะครับ หรือจะไป Waxy WaxOne ก็ได้นะครับ เนี่ยก็อย่างที่เห็นเห็นไหมมันจะมี NaxPro เห็นไหมดำอันที่สองกับอันที่สี่ดำครับ เห็นไหมเปรียบเทียบกันนะครับของ Liquid Moly มันก็จะดำแบบสุภาพสุภาพนะครับ นี่มันจะซีดๆแล้วก็อันนี้จะดำแบบสุภาพหน่อย มันไม่ มัน Liquid Moly มันไม่ได้ฟื้นฟูมากมาย แต่ตัวนี้มันจะฟื้นฟู ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ฟื้นฟูสิ มันจะดำ มันจะทำให้ดูดำนะครับ แต่มันก็แลกมาด้วยฝุ่นเยอะนะครับ พูดง่ายๆรถใหม่ Liquid Moly รถเก่าไม่ได้ดูแล ลองมา NaxPro นะครับ กับ WaxOne หรือจะเป็น Waxy ก็ได้ ส่วนตัวนี้สำหรับคนที่อยากดูแลตั้งแต่แรกนะครับ มันก็จะเงาเงาแบบผมนะครับ ส่วน Waxy ก็แล้วแต่งบนะครับใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค ใครมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรด้านใต้เลยนะครับก็ดูชิ้นดำมันอื่นอ่ะผมใช้หลักๆผมใช้ของ Liquimoly นะมันก็เลยยังดำเงาอยู่นะครับแต่ชิ้นที่ท่อนี่มันคือมันมันสุดๆไงมันคือโดนความร้อนมันก็เลยเอา Liquimoly อ่ะมาเปรียบเทียบไม่ได้นะครับก็ไปตัดสินใจกันเอาเองผมก็มาทำคลิปให้ดูแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน สิบสอง สิบสอง มันมีส่วนลดอยู่อย่าลืมนะ